สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่สอง สามัญปีหกสองนะครับ โจทย์บอกว่าธาตุ X มีเลขอะตอมเท่ากับ สามสิบสอง เลขมวลเท่ากับ เจ็ดสิบสาม ขออภัยครับ อ่านใหม่นะครับ ขอโทษครับ ธาตุ X มีเลขอะตอม สามสิบสอง มวลอะตอม เจ็ดสิบสาม เมื่อกี้ผมประมาท ผมอ่านแล้วผมนึกว่ามันเป็นเลขเลขมวลไม่ใช่นะครับ มันเป็นมวลอะตอมนะครับ เลขมวลกับมวลอะตอมไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมประมาท ผมอ่านเร็วไปหน่อยนะครับ ก็คือเลขมวลเนี่ยมันเป็นผลรวมระหว่างโปรตอนกับนิวตรอน แต่มวลอะตอมเนี่ยครับมันเป็นตัวเลขที่บอกว่าธาตุธาตุนั้นหนักเป็นกี่เท่าเมื่อเทียบกับมวลมาตรฐานนะครับ มันคนละเรื่องกันเลย แต่คำพูดมันคล้ายๆกัน แล้วตัวเลขเลขมวลกับมวลอะตอมเนี่ยเลขมันใกล้เคียงกันจนบางครั้งเนี่ยคนเอามาใช้แทนกันบ่อย จนลืมต้นฉบับไปว่าตกลงเลขอะไรมันคือเลขอะไรกันแน่ เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นทวนใหม่นะครับ เลขมวลคือเลขมวลนะครับ เลขมวลนะครับเดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ก็ได้เอาเลขมวลนะครับ เลขมวลเนี่ยคือตัวเลขที่บอกโปรตอนรวมอยู่กับนิวตรอนนะครับ แต่มวลอะตอมนะครับ แต่มวลอะตอมมวล อะตอมนะครับ มวลอะตอมเป็นตัวเลขที่บอกว่าธาตุของเราหนักกว่าธาตุมาตรฐานอยู่กี่เท่านะครับ มวลอะตอมคือเลขที่ บอกว่า ธาตุเนี่ย อันนี้ผมเขียนเป็นภาษาของผมนะ ไม่ใช่ภาษาหนังสือนะครับ บอกว่าธาตุนะครับ หนักกว่า หนักกว่า มวลมาตรฐานก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบสองคาร์บอนสิบสองยังจำกันได้นะครับนะครับเนี่ยมวลอะตอมก็คือตัวเลขที่บอกว่าธาตุเนี่ยหนักกว่าเศษหนึ่งส่วนสิบสองคาร์บอนสิบสองเนี่ยกี่เท่า อ่านะครับเพราะนั้นนะครับเห็นไหมครับว่าเลขมวลกับมวลอะตอมเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย มันแค่พูดให้คล้ายๆกันนะครับลักษณะการพูดมันคล้ายๆกันตัวเลขมวลเลขมวลกับมวลอะตอมก็จะแบบใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันจนบางครั้งโจทย์บางข้อเนี่ยสามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะสับสนผมบางทีอ่านเร็วๆก็พลาดเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ผมตั้งสติได้แล้วผมรู้ว่ามวลอะตอมเนี่ยก็คือไอ้ตัวนี้เป็นตัวเลขที่บอกว่าธาตุของเราเนี่ยหนักกว่าคาร์บอนสิบสองเนี่ยเศษหนึ่งส่วนสิบสองคาร์บอนสิบสองเนี่ยกี่เท่านะครับแล้วทีนี้คุณดูเลยครับเนี่ย x เนี่ยมีมวลมีเลขอะตอมสามสิบสองอ่ะผมทดไว้ก่อนนะครับ x มีเลขอะตอมสามสิบสองมวลอะตอมเจ็ดสิบสามคุณอย่าเอาเจ็ดสิบสามมาใส่ข้างบนคุณอย่าเอาเจ็ดสิบสามมาใส่ข้างบนแบบนี้นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือมวลอะตอมไอ้เลขที่อยู่ข้างบนมันคือเลขมวล นะครับเอาเจ็ดสิบสามมาใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับพิจารณาข้อสรุปต่อไปนี้นะครับธาตุนี้อยู่ในหมู่ที่สิบสี่คาบที่สี่ จริงไหมนักเรียนครับก็ลองเอา สามสิบสอง ไปจัดดูนะครับสามสิบสองเนี่ยมันจัด สอง แปด สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สี่นะครับอ่าอยู่หมู่สี่คาบสี่นะครับคาบสี่เนี่ยถูกต้องแล้วหมู่สี่ทำไมเขาเขียนหมู่สิบสี่อันนี้เป็นการนับ หมู่อีกแบบหนึ่งนะครับเขาจะนับทั้งหมดสิบแปดหมู่นะครับเพราะนั้นอันนี้มันตรงหมู่สิบสี่ก็ถูกต้องนะครับส่วนบางคนบอกเฮ้ยพี่นะครับมันนับยังไงนะหมู่สิบแปดหมู่เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดตารางธาตุอันนี้ให้ดูนะครับอันนี้เนี่ยผม search มาจากเว็บไซต์อันนี้นะครับเป็นเว็บที่รวบรวมเกี่ยวกับ ข้อมูลกับวิชาเคมีนี่ที่ดีมากนะครับใครลองไปกดไลค์กดติดตามเพจเขาดูนะครับน่าสนับสนุนเลยนะครับตัวต่อไปนะครับอันนี้ผมเอามาจากไหนเนี่ยผมก็จะอ้างอิงให้ตลอดครับเนี่ยครับเวลานับหมู่เนี่ยปกติเราจะนับเป็นหมู่ หนึ่ง เอ นะครับหมู่ สอง เอ แบบนี้ใช่ไหมครับนับด้วยเลขโรมันหมู่ สาม เอ แล้วก็ไล่ไปหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปด เอ ตามลำดับแต่มันมีการนับหมู่อีกแบบหนึ่งก็คือนับด้วยเลขอาราบิกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับหมู่นี้คือหมู่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับเป็นการนับหมู่อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วธาตุหมู่ สี่ เอ นะครับก็คือธาตุหมู่สิบสี่นั่นเองนะครับมันคือหมู่เดียวกันนะครับแต่มันเป็นรูปแบบการการนับกันคนละแบบเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดอิเล็กตรอนแล้วมันลงท้ายด้วยสี่ก็แสดงว่ามันอยู่หมู่สี่หมู่สี่กับหมู่สิบสี่คือตัวเดียวกันนะครับหนึ่งเนี่ยยังไงก็ถูกหนึ่งเนี่ยถูกหนึ่งเนี่ยถูกหนึ่งเนี่ยถูกนะครับแล้วทีนี้บางคนก็จะไปดูสองต่อดูสองเนี่ยมีสี่สิบเอ็ดนิวตรอนบางคนบอกเฮ้ยพี่สี่สิบเอ็ดนิวตรอนต้องถูกสิ ถ้าคุณคิดว่าสองถูกเพราะคุณกำลังทำอย่างนี้แน่ๆนะครับถ้าคุณคิดว่าสองถูกเนี่ยแสดงว่าคุณเอาเจ็ดสิบสามเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้ถูกไหมครับแล้วพอคุณเอาเจ็ดสิบสามลบกับสามสิบสองเนี่ยคุณก็จะคิดว่าเขามีนิวตรอนอยู่สี่สิบเอ็ดนิวตรอนใช่ไหมครับเห็นไหมถ้าคุณคิดว่าข้อนี้มันถูกเนี่ยแสดงว่าคุณเอาเลขเจ็ดสิบสามไปแทนเลขมวลไม่ได้นะครับเจ็ดสิบสามไม่ใช่เลขมวลนะครับเห็นไหมฮะมันคือมวลอะตอมนะครับมันไม่ใช่เลขมวลนะครับเพราะนั้นจะเอาเจ็ดสิบสามไปแทนตรงนี้ไม่ได้ครับมันผิดนะครับข้อสองนี่คนละเรื่องเลยนะครับไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นอันนี้มวลอะตอมไม่ใช่เลขมวลนะครับนะครับเพราะนั้นข้อสองนี่ผิดนะครับหนึ่งถูกนะแต่สองผิดสองผิดสองผิดเอ้าถ้าเป็นผมผมตอบกอไก่ได้แล้วนะนะครับแต่ว่าลองดูสามกับสี่ด้วยก็ได้ครับสามเนี่ยในสถานะพื้นนะครับธาตุตัวนี้มีสองอิเล็กตรอนเดียวนะครับสามสิบสองเนี่ยถ้าให้ผมจัดผมบอกแล้วผมเป็นคนคิดเลขช้ามากผมเนี่ยจะจัดแบบย่อเพราะพอผมจัดเต็มๆเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้ผมทำไม่ทันนะครับผมก็เอาไอ้ตัวนี้มาจัดนะครับอาร์กอนเนี่ยเลขอะตอมสิบแปดแล้วไป สี่ เอส กำลังสองก็ยี่สิบนะครับยี่สิบแล้วก็ไป สาม ดี กำลังสิบถูกไหมครับจัดแบบย่อก็สามสิบก็ไปแล้วครับสามสิบเสร็จปั๊บก็ไปนะครับ สี่ พี กำลังสองเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นออร์บิทัลสุดท้ายเนี่ยคือออร์บิทัล P นะครับระดับชั้นพลังงานย่อยเนี่ย subshell เนี่ยสุดท้ายคือ subshell P แล้วมันแบ่งเป็นสามออร์บิทัลนะครับมีอิเล็กตรอนอยู่ สอง ตัว หนึ่ง สอง ก็เรียงเดี่ยวทั้งหมด มี สอง อิเล็กตรอนเดี่ยวก็ถูกต้องไม่ได้ผิดอะไรนะครับแล้วสามเนี่ยมันถูกเห็นไหมหนึ่งกับ สาม อยู่ด้วยกันก็มั่นใจแล้วว่าตอบกอไก่ แต่เผื่อใครยังสงสัยว่าพี่ครับ แล้วข้อ สี่ มันผิดได้อย่างไรนะครับ ข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่ามีสองเวเลนต์อิเล็กตรอนอันนี้ผิดอยู่แล้วเวเลนต์มันสี่อะครับมันจะสองได้ยังไงอะใช่ไหมครับมีสี่เวเลนต์อิเล็กตรอนไม่ใช่สองเวเลนต์อิเล็กตรอนนะครับไอไอสองตรงนี้คืออิเล็กตรอนเดี่ยวไม่ใช่เวเลนต์อิเล็กตรอนนะครับเวเลนต์อิเล็กตรอนคือตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยก็มั่นใจครับข้อที่สองก็ยังคงคอนเซปต์ง่ายและตรงตามหลักสูตรเหมือนเคยเจอกันใหม่ในข้อหน้านะครับ ใครดูวิดีโอผมนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเปิดช่องนี้ไว้เพื่อเอ่อเพื่อจะมีงาน <laughs> เผื่อมีงานเข้ามานะครับก็มีช่องทางติดต่องานได้ด้านล่างนะครับใครที่ไม่ได้ติดต่องานกันอยากจะเป็นกำลังใจช่วยสนับสนุนช่องก็ช่วยกันกดไลค์วิดีโอสักคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือกด Subscribe ไว้นะครับเผื่อ YouTube มันจะได้แนะนำวิดีโอนี้ให้กับบุคคลอื่นๆด้วยนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ